ไม่ให้เจอแล้วไม่ให้เจอแล้วจ้ะ
ไม่ เอาอุตส่าห์รอมาตั้งนานเนี่ย
ไม่ให้ เฮ้ยน้องมองเองอ่ะเห็นป้าพอน้องมาเจอเองน้องก็ไม่รักเรา
วาย
ใช่
อ่านแล้วให้น้องกลับแล้วพอแล้วเนาะพอแล้วโอ้
ตกมา
เจ็บกัน ฮะ กลับบ้านเราเหรอ อะไรเมื่อไหร่พี่เองอ่ะ
พี่เมื่อไหร่จะออกเวรสักทีวะ
แม่น่าจะมา
เฮ้ย น้องยิ้มด้วยอ่ะ
สิบ จะดูตอนน้องยิ้มปะล่ะ
ไหนน้อง
ไหนยิ้มใหม่ดิ
ปิ๊ก
อ่ะน้องยิ้มน้องยิ้ม <laughs> น้องยิ้ม
โชว์ฟันดิโชว์ฟันดิโชว์ฟันหน่อย
น้องยิ้ม น้องยิ้ม
ยี่หวาน้องแท้เหรอ
น้องเอ้ยทำไมหน้างั้นน่ะทำไมหน้าเป็นอย่างนั้นน่ะยิ้มยิ้มยิ้ม
ยี่หวายาหยี
ทำไมหน้าเป็นงั้นน่ะทำไมตอนยิ้มเป็นงั้นน่ะไม่น่ารักหรอก
ไหน น้องยิ้มใช่ไหม
ไม่ให้ดูหรอก
น้องยิ้ม
เห็นแล้วอย่าไม่ต้องมาปิดตอนนี้ไม่ทันแล้ว
เออที่หลังเราจะไม่ให้ดู ถ้าน้องมาโรงเรียนเราจะให้น้องปิดแมสตลอด
ไม่ให้
ถ้าน้องมาโรงเรียนเราจะให้น้องปิดแมสตลอด
เห็นนี่ปะอ้าปาก
ไม่
อร่อย
ไม่กินดิ
ถืออดโคยชิ
ถือดิอ่ะไม่อ่ะถือได้
คือเนาะแป๊บเดียวเอง
อ่ะถือดิถือดิ
ไอ้
ให้น้องเหรออ่ะพี่ให้แล้ว
ไม่ให้
ว้าวแบบ